นายกเทศมนตรีนครแม่สอดยื่นหนังสือนำเสนอ หก ประเด็นหลักแก่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินและการส่งออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรน้ำหนึ่งชั้นหกอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดพนักงานเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับนายสมเกียรติสอนรำที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสภาผู้แทนราษฎรสสนำคณะกรรมาธิการและคณะที่ปรึกษากรรมาธิการลงพื้นที่อำเภอแม่สอดเพื่อรับเรื่องจากชาวบ้านและชาวกะเหรี่ยงปกากยอที่ได้เดินทางมายื่นหนังสือให้คณะกรรมาธิการเพื่อให้รับทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนในเรื่องที่ดินและทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดยังได้ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการเพื่อขอรับการสนับสนุนและผลักดันการยกฐานะเทศบาลนครแม่สอดเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษทั้งหมดหกหัวข้อด้วยกันคือ หนึ่ง การขอรับการสนับสนุนและผลักดันการยกฐานะเทศบาลนครแม่สอดเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอดเช่นเดียวกับเมืองพัทยามีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถจัดบริการสาธารณะที่มีคุณภาพแก่ประชาชนและรองรับการเจริญเติบโตของพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การขอใช้พื้นที่บริเวณข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่ของป่าไม้โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่มีสภาพป่าเป็นทุ่งโล่งเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่ สาม การขอใช้และขอถอนสภาพที่ดินสาธารณประโยชน์เพื่อจัดบริการสาธารณประโยชน์และส่งเสริมกิจการด้านการกีฬาประกอบกับได้รับการประสานงานจากกรมพละศึกษาให้จังหวัดตากโดยเทศบาลนครแม่สอดเตรียมความพร้อมของสถานที่ในการก่อสร้างอาคารสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน สี่ การขอใช้ประโยชน์ที่ดินสาธารณประโยชน์หรือพื้นที่ราชพัสดุพื้นที่ส่วนราชการอื่นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เข้าไปพัฒนาจัดบริการสาธารณะและใช้ประโยชน์รวมถึงการอนุมัติอนุญาตให้ใช้ตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นได้ ห้า การขอใช้ที่ดินเรือนจำอำเภอแม่สอดเดิมในกรณีย้ายไปก่อสร้างสถานที่แห่งใหม่จากแนวคิดการย้ายสถานที่เรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแม่สอดบนเนื้อที่ หก ไร่ ที่ล้อมรอบไปด้วยอาคารบ้านเรือนของประชาชนและหน่วยงานราชการไปยังสถานที่แห่งใหม่ เรือนจำชั่วคราวห้วยหินฝนตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งมีเนื้อที่กว่า สามสิบ ไร่ สามารถลดความแออัดของผู้ต้องขังและความปลอดภัยมลภาวะต่างๆ ของประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ หก การใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามประกาศคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เรื่องกำหนดพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โดยกำหนดให้ท้องที่ทั้งหมดรวม สิบสี่ ตำบล ได้มีการประชุมพิจารณาแล้ว เห็นว่ายังมีประเด็นปัญหาสำคัญเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดิน ที่ต้องเร่งดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับประชาชนในพื้นที่ และรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากด้วย
ที่มารับฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนี่เป็นยังไงบ้างครับ ได้ข้อสรุปยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนคงจะได้เห็นว่า เราเนี่ยได้เชิญทุกภาคส่วนมา ฟังความคิดเห็น จากประชาชน
ครับ
ตัวแทนก็มีทั้งผู้นำแล้วก็พี่น้องประชาชนขณะเดียวกันเพื่อนข้าราชการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอุทยานไม่ว่าจะเป็นธนารักษ์หรือสปก.ทุกคนก็ให้ข้อมูลวิธีการแก้ไข กรรมาธิการเนี่ยรู้สึกว่า มาครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง สิ่งใดก็การทำงานของเจ้าหน้าที่เราก็แก้ไขปัญหาหน้างานเลย สิ่งใดที่เป็นกฎระเบียบนะฮะ
ครับ
เราก็รับนำไปเพื่อจะปรึกษาหารือในระดับกระทรวงคมนาคมอะไรที่เป็นพระราชบัญญัตินะฮะเป็นกฎหมาย เรารับปากกันว่าจะเป็นพระราชบัญญัติที่ถูกเสนอโดยพรรคทุกพรรคไม่ว่าพรรคก้าวไกลไม่ว่าพรรคไอ เพื่อไทยหรือว่า พรรคพลังประชารัฐเพราะเราเห็นปัญหาประชาชนร่วมกันแล้วเราจะนำเสนอกฎหมายนะฮะ แม้ พรรคประชาธิปัตย์ก็นำเสนอพร้อมกันหมด สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะผมว่าจะเป็นมิติที่ดีเมื่อเรามาพบแล้วทำงานในนามกรรมาธิการเราก็ไม่ได้แบ่งแยกพรรคใดๆทั้งสิ้นทำงานร่วมกัน
ดูดูจากภาพรวมท่านพบปัญหาไหมเรื่องของการครอบครองที่ดินในทำกิน
ก็ปัญหาอย่างที่พูดนะครับว่าประชาชนท่านไม่เข้าใจ
ครับ อืม
เขาบอกอยู่มาแล้วหกเจ็ดหกปีเจ็ดสิบปีอะไร
ครับ
แล้วแต่เวลาแก้ไขปัญหาเราต้องข้อเท็จจริงเช่นว่าเอ๊ะคุณมีสองข้อหนึ่งไหม
ครับ
คุณมีนสามกไหม ถ้ามีคุณถูกเวนคืนคุณถูกมาตราสิบสี่คุณได้เงินทดแทนครบถ้วนไหม เราเนื่องจากผมก็เป็นข้าราชการประจำมาเก่าผมก็จะเอาลำดับของข้อกฎหมายเพราะข้าราชการเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาที่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ถูกกฎหมายได้แต่เมื่อได้แล้วอันไหนควรได้สิทธิครอบครอง
ครับ
นะฮะอันไหนควรได้กรรมสิทธิ์ อันไหนต้องผ่านเป็น คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติมันมีมาตรการการแก้ไขเป็นลำดับไว้หมดนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาย่อยแล้วเราจะมาตอบพี่น้องประชาชนที่ส่งไปว่าเรื่องที่ท่านเสนอเราไปเนี่ย เราได้เสนออะไรแล้วแก้อย่างไรแล้วแล้วก็จะทำให้ท่านได้อย่างไร ถ้าไม่ได้สมมุตินะครับ ไม่ได้จริงๆมันเป็นที่ป่าต้นน้ำที่อะไรมาเราต้องหาที่ทดแทนให้เขา
ครับ
นะฮะเนี่ย
ที่มีประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับท้องถิ่นรูปแบบพิเศษที่ทางเทศบาลนครแม่สอดเสนอ
นะ
ท่านคิดในความเห็นของท่านคิดว่ายังไง
วันนี้
ครับ
สังคมเปลี่ยนไปเยอะ สมัยก่อนเนี่ยนะครับเราตั้งใจที่จะ เอาแม่สอดเนี่ยนะฮะเป็นเมืองอุตสาหกรรม แล้วเอาชาวพม่า มาเข้าเขต border ไม่ต้อง ไม่ต้องเขาเรียกให้เข้ามาเช้าทำงานเย็นกลับบ้านนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปถึงตรงนู้นเราเตรียมจะย้ายอุตสาหกรรมเป็นปิโตรเคมีต่างๆมาที่นี่ทำเป็น มากมายเลยนะฮะแต่หลังจากมันยังไม่ถึง
ครับ
สองปีเลย พม่าโตขึ้นใช้เงินสองแสนกว่าล้านบาท
อืม
นะครับโดยจีนนี่มามาสร้างกันใหญ่โตขณะที่ของเราเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มอะไรแต่ก็มีการทำ infrastructure ไปถึงนั่นมา เพราะนั้นยุทธศาสตร์แม่สอดต้องเปลี่ยนว่าไม่ใช่ว่าเอาประเทศไทยเป็น hub แต่ต้องวางยุทธศาสตร์ให้บูรณาการความเจริญทั้งสองฝ่าย ก็คือฝ่ายพม่าที่เจริญแล้วเราจะ support ยังไง เราจะส่งสินค้าอย่างไงคนไปอยู่ต้องเกือบ สี่ห้าแสนคนนะฮะเราจะส่งวัตถุดิบอย่างไรแล้วก็การ พัฒนาแทนที่จะวางแผนเฉพาะเราเนี่ย ไม่รู้ว่าครั้งหน้าพม่าจะมีแรงงานมาสักกี่คนก็ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นแล้วที่เขาบอกที่ก็แพงขึ้นนะครับผมเชื่อว่าแม่สอดเนี่ย โชคดีครับที่ได้มี ฝั่งตรงข้ามมาอยู่เป็นแสนเป็นล้านคนตัวแม่สอดก็จะเป็น เขาเรียกฮับในการส่งสินค้าในการพัฒนาร่วม นะอันนี้อย่างอย่างที่ที่ผมมองเห็นนะครับ
เกี่ยวกับพัฒนาศักยภาพของท้องถิ่นเนี่ยให้รองรับกับความเจริญเติบโตที่เกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของท้องถิ่นอย่างเทศบาลนครแม่สอด
ใช่ อย่างอย่างเนี้ยเขาก็บอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็นำเสนอว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเขาเรียกว่ามหานครหรือการปกครองแบบพิเศษแบบเมืองพัทยา
ครับ ครับ ครับ
ที่จะต้องให้เอกภาพผู้บริหารเนี่ยนะฮะให้มันเป็น unity ขึ้นอ่ะแล้ว
ครับ
มีอำนาจที่กว้างขวางขึ้น แม้งั้นก็จะติดกับดักของข้าราชการประจำแต่ละภาคส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าจะต้องฟังแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามนี้ โอเคนะ
ค่ะ